จะแม่นเนาะสู เจิดใต้เจิดเหนืออยู่ โอ้ย สำบายดีพ่อแม่พี่น้อง ไผอยู่เฮือนล่ะบาดนี้ซอ หือ ไปบุญกันเบิดละบ่ ฮะ ไปบุญเบิดแล้ว เอ้า หยังเกาะ เอ้า เขาไปรถไผน่ะ ขี่มอไซค์นั่นไปน่ะ เอ้า เขาได้รถคันใดสะไป เออ เมื่อกี้นี่ก็บ่าวดาวกับเมีย อ้ายไปไสซะ
เมือนาเบิ่งไก่ ปาไก่อยู่นาเลย ยังมีน้ำกิน
ยังอัดคือเก่าบ่นี่นะ มินนี่ก็มาทอดว่าซั่น สิไปบุญแล้ว ป๊าโต พี่มันออกหลายปานนี้ติ บ่ คือบ่เก็บอันนี้นะ พอดีเลยได้นี่ เขาจะมาซื้อบ่ ก็ดีแล้ว เห็ดนางฟ้านางลม ว่าลมบ่เข้าก็ยังออกคือเก่า มันก็เข้าอยู่เนาะ เล็กๆ น้อยๆ มาผัดบ่มีใครอยู่พี่น้อง เอาก็ หากความเหงาเพิ่มพูนอยู่บนความเดียวดาย บ่ ตกลงช่างนะมันหนีก่อนบ่เดี๋ยวนี้หรือจั่งใด ยังหม่าน้ำไว้อยู่ หม่าไว้จักมื้อแล้วนี่ โอ้ย ปวดแข้วเด้ แล้วซ่างนะ ไปกินเดือน 3 ก่อน พอดีได้โอกาส <coughs> อามาหาบ่มื้อวานนี่นะ แม่น้องเทนมาหา อากาศมันเย็น มันเลยนอน ผักโหระพา งามเนาะ คันนี้ก็ยังขี่ได้อยู่ติ อีหยังอันนี้นะ หึ ป๊าด มันละมักแบบนี้เนาะ เออ สิเอาไปปลูกก่อนแหม หากว่ามันสิอยู่อยู่บ่วะ เป็ดไก่บ่กินบ่ บ่กินดอกเนาะ เออ สิมาไปปลูกก่อน ลุ่มห้องน้ำหั้นนะ เออ บ่แม่น ลุ่มบ่อนที่อันล้างถ้วยล้างจานลงไปนะ น้ำไหลลงไป เออ เมื่อกี้นะ เจ๊มาลาโทรมา จักข้อความไผแหน่สนั่นหวั่นไหวเข้า กระทึกยังบ่ได้อ่าน เจ๊มาลายังอยู่อันสวรรค์พู้น เพิ่นโทรมา เพิ่นโทรมาบอก ของตั้งแต่มื้อที่แยกกันหั้นเด้ มื้อที่แยกกันไปตามหาจดหมายนะพี่น้อง เว้ากันว่า เออ <coughs> เดี๋ยวก่อนสิไปเบิ่งให้อยู่เมืองเด้อว่ะ เพิ่นไปเบิ่งอยู่แขวง เพิ่นไปเบิ่งอยู่แขวงแหละ ก็เลยเว้ากันว่า เออ คันเห็นทางใดก็บอกกันแหน่ว่ะ มื้อนั้นไปตามหาเช็คเงินยูทูบที่มันอันนั้นนะ ที่มันจ่ายออกมาแล้วมันหายนะ บ่เห็น นางก็บ่เห็น ไปเห็นแต่ชื่อ ไปเห็นแต่รหัสพิน ของเฮาก็บ่เห็น แล้วมื้อนี้เพิ่นโทรมาบอกว่า เพิ่นโทรมาบอกว่า อันเงินพอดีน้องมันแก้ไขให้เรียบร้อยแล้วเนาะ แก้ไขให้เรียบร้อยเบิดแล้ว เด็กสมัยใหม่เขาเก่งเนาะ เฮาน่ะแบบว่าสมองเฮามันแบบว่าใช้งานหลายเรื่องหลายราวเนาะ มันเลยความจำก็บ่ค่อยดีซุมื้อนี้นะ หลงๆ ลืมๆ ก็ขอบใจแทนนางเจ๊กากีหั้นแหละเนาะ ทำอิดนะเธอนะถอดใจแล้วได้ เธอปล่อยไปพอแฮงแม่นเธอสนใจ พอดีเฮาคิดไปคิดมา เฮาเลยแบบ เฮาเลยไปปลุกให้เธอตื่นขึ้นมาอีก ให้เธอฮึดขึ้นมาสู้เบิ่งใหม่ว่า ก็เลยถามว่าอยากได้อยู่บ่เงินนะ เงินที่หายไปนะ อยากได้หั้นนะเธอว่า ก็เลยมาเว้ากัน ทำอิดเฮาก็เฮ็ดให้ แล้วก็มันบ่ฮู้เรื่องฮู้ราว แบบมันมึนนะ มึนตึ๊บ สมองบ่สั่งงาน ก็เลยให้น้องมันแก้ไขให้ ก็เลยเงินเข้าบัญชีแล้วตอนนี้นะ นางก็โทรมาบอก นางไห้ว่าซั่น ไห้หากะเซา จักไห้ย้อนหยัง ไห้ย้อนอันผู้ชายอันถิ่มนางตั้งแต่มื้อคืนนี่เบาะ <laughs> นางอยู่สวรรค์พู้นเด้ผู้เดียวเดี๋ยวนี้นะ เป็นตาหัวอีหลี มื้อแลงบ่เก็บนะเห็ดนะพี่ แม่นหั้นแหละ เผื่อมื้ออื่นนี่ดอกบักใหญ่นะ บ่ได้เป็นตากินนะฮะ พอดีว่านอน มาแต่ปากซ่อง ไปกันสี่คน โพสีกับแม่ สาคร พากันไปซื้อรถ
ซื้อรถโพสีบ่
ซื้อรถจักร ไปถอนเงินซื้อรถ เมือก่อน ไปปากซ่องก็บ่ได้ซื้อหยังดอก อาหารอยู่ปากซ่องกับอยู่บ้านเฮาก็พอปานกัน เมือก่อนพี่น้อง เขาก็สิไปบุญแซวๆ อยู่ สิมาเฝ้าเฮือน เป็นผู้เฒ่าเฝ้าเฮือนนี่แหละ กะโพดกะโพอารมณ์เนาะ โอ้ย เฮือนซานบ้านซ่อง อุ๊ย อีน้องชั้นต่ำ เขาหนีป๋าได้นี่เนาะ โอ้ย อีเขียวนี่เบิ่ง อีเขียวนี่ พู้น โอ้ย สมแน่ สมแน่ เขาหนีป๋าหัวน่ะ ล็อกบ้าน ไม่มีใครอยู่ อ้าว บันเทิงเลยงานนี้ <laughs> บ่มีไผอยู่เลยพี่น้อง เขาไปบุญเบิดละ ให้เขาไปบุญเบิดมื้อนี้ มา อยู่ผู้เดียวนี่แหละกู ต้องซ้อแล้วแหละ ไม่ซ้อก็ต้องซ้อแล้วโว้ย ก็สิเงียบหลายเติบพี่น้อง อิหยังมาเฮ็ดกระถางดอกไม้ตกนี่วะ ป๊าด ตะลมจนกระถางล้มพอดี โคตรเหลือ โอเคพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ เบิดทุกคนที่ติดตามเด้อ ทางนั้นก็ม่วนแซวซ่า โพดโพ โพดโพหางนกเนาะนะเนาะ